ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic c a r นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจา้าณนะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบทเทมเพลตมากๆทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จา้าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวร้านอย่างของจา้าเนี่ยจา้าจะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจาน้าฉีดไปแล้วนะนิดนึงนะคะ คือจะจะมีเวลาจะรวบผมอ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยนะเห็นปะหัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจา้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอผมอะไรอย่างงี้ตัวนี้ช่วยได้เลยและตัวน็้ก็มีเซรั่มพี่จ๊ะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเปรย์ด้วยคือวันนี้เราเปิดผมบางชีดติดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คือดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทำให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราคิดเร็วๆนะคะ ไม่ไม่ไมคุณแต่มันจะแห้งยากค่ะสะเปรย์ปกติหนึ่งะ,ะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออแกนิกค,ค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ใดก็ประมาณ5.10นาทีแต่ถ้าใช้ใดก็ประมาณนาทีกว่าๆแม่แห้งแล้วคืออันนี้ข้อดีที่ตาชอบมากๆคือ1เลยไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ2ไม่แห้งค่ะ สามไม่ลอกและที่สําคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณขาไปลองหาซื้อกันนะคะไปตำเลยจแ้แม่ิน k i ิส Magic แฮนะคะโหลดดับลดดับอันนี้สีน้ำตาลนะคุณฉันไปได้ผมก่อนนะคะบ๊ายบาย